ขายรถแบบนี้ผิดนะครับ ฟังผมให้ดีนะครับ เมื่อคุณผ่อนรถอยู่นะครับ แล้วคุณผ่อนไม่ไหวด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แล้วคุณทำสัญญาโอนลอยทำสัญญาซื้อขายกันเองกับคนที่ต้องการรถคุณ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อน หรือว่าคนรู้จักแบบนี้ผิดนะครับ เพราะว่าคุณยังเป็นผู้ครอบครองรถคันนี้อยู่นะครับ ชื่อในไฟแนนซ์ยังเป็นชื่อคุณอยู่ ถ้าเขาผ่อนไม่ดี ผ่อนไม่ตรงนะครับ เครดิตคุณก็จะเสียด้วย และที่สำคัญถ้ารถคันนี้หายไปเลยนะครับ คุณต้องเป็นคนรับผิดชอบ เพราะว่าในสัญญาผู้เช่าซื้อยังเป็นชื่อคุณอยู่ ผมเจอมาบ่อยครับทำสัญญาโอนลอยกัน โทรมาปรึกษาผม ตอนนี้ตามรถไม่เจอแล้ว คุณเท่ากับผ่อนลมเลยครับ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ การขายรถต่อเพื่อนนะครับ ตราบใดที่คุณยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่นะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือ พาคนที่รู้จัก พาคนที่สนใจรถคุณเนี่ยไปสถาบันการเงินหรือว่าไฟแนนซ์นั้นๆเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสัญญาให้เรียบร้อย แบบนี้ถูกต้องครับ ภาระใด ๆ ก็จะไม่ตามมาหาคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบสั่งก็ตาม หรือค่างวด หรือเครดิตบูโรคุณเสียก็ตามแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ อย่าทำครับโอนลอยไม่ดีครับผม